5 ราศีดวงจะดีมีโชค มีลาภจะมีโอกาสจับเงินแสนเงินล้าน จะมีบ้านมีรถหมดหนี้หมดสินไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายภายในเดือนตุลาคมนี้ มีดวงดีมากๆมาจาก5ราศี มาฟังกันเรามีคำตอบให้ท่านได้รับฟังกันในทางนี้ ท่านที่เข้ามาใหม่ฟังกันแล้วก็ขอกำลังใจจากท่าน หากว่าท่านฟังแล้วช่วยกดติดตามไว้ เวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะได้มาเจอกันอีก เราก็จะมาเริ่มกันที่ราศีที่หนึ่ง ราศีที่หนึ่งนั้นคือราศีมังกร ราศีมังกรในช่วงนี้ดาวของท่านหรือว่าดวงของท่านนั้น เมื่อที่ผ่านมานั้นไม่ค่อยดีเท่าไรนัก แต่ต่อจากนี้ไปดวงชะตาของท่านจะดีขึ้น ในด้านการเงินก็จะรุ่งเรืองสดใส มีใช้จ่ายอย่างมากมาย มีเงินที่ได้มานั้นก็จะมาจากน้ำพักน้ำแรงของท่าน ที่เราหามาในช่วงนั้น ในด้านการโชคลาภในช่วงนี้ จะยังไม่ค่อยดีเท่าไรนัก จะมีบ้างก็เล็กน้อย ก็ขอให้ท่านรอไปอีกสักพักก็จะดีขึ้นเอง สำหรับในด้านความรักถ้ายังเป็นหนุ่มหรือว่าเป็นสาว ในตอนนี้อาจจะเจอกันแล้ว แต่ทั้งสองนั้นยังรอเวลาอีกระยะหนึ่ง ถึงจะตกลงปลงใจกันได้ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขตลอดไป เราก็มาดูราศีที่สอง ราศีที่สองนั่นก็คือราศีมีน ชาวราศีมีนในช่วงนี้ ท่านจะมีอำนาจวาสนาจะหยิบจับอะไร ก็จะมีผลประโยชน์ทั้งนั้น ชาวราศีมีนจะมีโชคมีลาภมาจากสิ่งของที่อยู่รอบๆตัวของเรา อาจจะเป็นเลขที่บ้านหรืออาจจะเป็นทะเบียนรถ โชคลาภอยู่ใกล้ตัวท่านในช่วงนี้สำหรับในด้านความรักคนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ ให้คอยระมัดระวังคำพูดคำจา อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง ไม่มากก็น้อย สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ จะมีคนแอบมองหรือแอบสนใจคุณอยู่บ้าง ที่คุณอาจจะยังไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้ เรามาดูราศีที่สามคือราศีสิงห์ ท่านที่อยู่ในราศีสิงห์นั้นในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่าน จะอยู่ในช่วงที่ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรัก โชคลาภ ท่านจะเอ่ยปากอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จจะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ มาดูในด้านความรักทั้งหนุ่มและสาว ในช่วงนี้ที่ท่านยังเป็นหนุ่มเป็นสาว ก็จะเป็นรักที่สมหวังทุกอย่าง ทุกอย่างที่คุณคิดไว้ก็จะเป็นความจริง ที่ท่านได้ตั้งใจไว้ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะราบรื่นตลอดไป เรามาดูราศีที่สี่ ราศีที่สี่นั้นก็คือราศีตุล ชาวราศีตุลภายในช่วงนี้ ท่านก็เปรียบเสมือนว่าเป็นเทพีแห่งโชค แห่งลาภ แห่งความสำเร็จ จะมีอยู่ในราศีของท่าน ท่านจะมีความหวังทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน ก็จะมี เขามาหาคุณทุกช่องทาง หรือว่าเงินนั้นก็จะหมุนเวียนเข้ามาหาท่านทุกช่องทางในด้านการงาน ก็มีการเปิดกว้างอาจจะมีคนเข้ามาร่วมลงทุนกับเรา ไม่ว่าเราจะทำอะไร ก็จะมีคนสนใจอยู่ สำหรับในด้านความรักนั้นคนที่มีคู่อยู่แล้วจะมีความรักที่มั่นคง คนที่ยังเป็นหนุ่มหรือว่าเป็นสาวในช่วงนี้ อาจจะมีการไม่เข้าใจกันอาจจะต้องตามง้อกันบ้าง งานนี้ก็จะหนักใจกันหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรไม่นานนักก็จะเข้าใจกันได้ เรามาดูราศีที่ห้าราศีที่ห้านั้นก็คือราศีกรกฎ ท่านที่อยู่ในราศีกรกฎนี้นั้นในช่วงนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง โอกาสต่างๆ จะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าท่านจะไปทางไหน ไม่ว่าจะ ไปพบกับใครหรือว่าไปเจรจาอะไร แต่สิ่งสำคัญก็จะเป็นมงคลแก่ตน ไม่ว่าจะไปทางเหนือหรือว่าไปทางใต้ก็จะมีโชคจะมีลาภ ถ้าจะมีอุปสรรคอะไรก็จะแพ้ภัยตัวเอง ชาวราศี กรกฎนี้นั้นในช่วงนี้ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย โชคลาภก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สำหรับในด้านความรักถ้าท่านยังเป็นหนุ่ม หรือว่ายังเป็นสาว คุณก็อาจจะต้องเอาอกเอาใจกันหน่อย แล้วความรักของคุณก็จะราบรื่นและสมหวัง คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ขอให้คอยระมัดระวัง การที่จะมีปากมีเถียงกันบ้าง เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็ขอให้ระวังกันบ้าง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกราศีที่ว่ามานี้นั้น จงพบกับความสำเร็จ และความสุข ท่านฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เราจะได้มาเจอกันอีก เวลาลงคลิปต่อไปครับ